5 ซุปตาสายซิ่ง เรียกว่าความสามารถรอบด้านเลยจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแสดงที่มีงานเข้ามาถาโถม ให้ได้เห็นอยู่บนจอทีวีบอยสำหรับเหล่าซุปตาคนดังในวงการบันเทิงบ้านเรา ซึ่งนอกจากจะต้องแบ่งเวลามาดูแลรูปร่างผิวพรรณให้เฉิดฉายแล้ว ก็ยังคงไม่ทิ้งงานอดิเรกที่ตัวเองชื่นชอบยิ่งหากมีเวลาว่างเมื่อไหร่ ก็จะตรงดิ่งไปทำในทันที จึงได้ขอหยิบยก 5 ซุปตาสายซิ่งที่ขอสลัดลุคสาวสวยสุดเลิศมาขับรถแข่งประชันกับความเร็วๆที่เห็นแล้วบอกเลยว่าต้องร้องว้าว ดังๆ ทีเดียว เริ่มต้นกันที่นางเอกสาวมารี เบรินเนอร์ที่หลงรีกในการขับรถแข่งเข้าอย่างจังถึงขั้นเคยคว้ารางวัลที่ 5 ณ จังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งถือว่าเป็นการลงแข่งเพียงครั้งที่ 3 ของเธอมาครอบครองอีกด้วย ขึ้นแท่นเป็นนักแข่งรถมืออาชีพอีกคนสำหรับมะปรางอลิสาที่ทั้งเรื่องการแสดงการร้องเพลงนั้นกินขาดจนไม่ต้องพูดถึงแล้ว เรื่องบนสนามแข่งรถเธอก็ไม่เป็นที่สองรองใคร ทั้งยังคว้ารางวัลมาเชยชมได้อย่างรัวๆ ยอมรับตรงๆเลยว่าสนใจในเรื่องของการแข่งรถวัดความเร็วสำหรับฝนสนันทฉัตรที่นอกจากเรื่องของความเซ็กซี่จะเกินต้านแล้ว แต่หากเมื่อไหร่ที่เธอได้คว้าพวงมาลัยจับรถแข่งขึ้นมาจุดนี้คือต้องยอมในความแกร่งของเธอเลยจริงๆ เป็นสาวสวยหน้าหวานที่เห็นแล้ว ต้องละลายสำหรับหญิงหญิงสรุชาแต่ใครจะรู้ว่างานอดิเรกที่ชอบสุดๆก็คือแข่งรถ ซึ่งถึงแม้ก่อนหน้านี้จะเคยประสบอุบัติเหตุเสียหลักอัดเข้ากำแพงยางที่สนามรถแข่งแต่เธอก็ยังคงขอไม่ยอมแพ้และขอรักในอาชีพนี้ต่อไป ปิดท้ายที่มิย่าทองเจือซึ่งบอกเลยว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นเลยจริงๆ โดยล่าสุดเธอก็ได้ก้าวเข้าสู่วงการนักแข่งรถอย่างเต็มตัวพร้อมมีคุณพ่อพีททองเจือเป็นโค้ชให้อย่างใกล้ชิดเลยทีเดียว